เนี่ยวันนี้มามุมเนี้ย
โอเค
เห็นเต็มนะ
อ่ามีกระแตอยู่ด้วย
เออ
กระแตอาสยามหรือเปล่า
โอ้ยกระแตเทียบ
ดูครับเนื้อ
เมื่อก่อนก็
เนื้อเกือบ
อ่าเนื้อ
ลอก
ได้แล้วเนี่ย
เนื้อสวย
เนื้อสวยเนี่ยเนื้อเกือบได้แล้วเนี่ย
อ่าอันนั้นอันนั้นเราผ่ามาดูนะ
อีกประมาณนัก วันที่ยี่สิบนี่น่าจะได้แล้วเนี่ยยี่สิบ
เนี่ยให้ดูพวงนะครับเดี๋ยวจะมีวิธี
น่าน่าจะยี่สิบ น่าน่าจะ
อันนี้ล่วงมานะครับ
ต้องขอต้องขอบคุณตากล้องที่สุดแล้ว เพราะว่าถือขึ้นถือลงนะ
ครับ ดูเนี่ยประมาณยี่สิบวัน อีกประมาณเนี้ยได้แล้ววันที่ยี่สิบเนี่ยน่าจะได้แล้ว
อ่า อ่าอันอันนี้ผ่าดูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผ่าดูมันฉีกมาลมพัดมา
ลมพัดคาดมา
อ๋อ ก็เลยผ่า
ฉีกมา
เลยลอง
ดูเปอร์เซ็นต์
ครับนะ
ปาดดู
แป้งเปอร์เซ็นต์เนื้อเลย
ต้องวานปาดใหม่ๆจะสวยเลย
ใช่ สวยอืม
อืมอืม
อ่า วันนี้ไม่ได้พกมีดมา
อืม
ปาดปูมา
อืม
ชอบมากเลย
น่าจะได้
สวยมาก ขนาดเวลาไม่ ไม่มีนะคะแต่ว่าไม่ได้เอายาอื่นเข้ามาแทรก
เออ อืม
อ๋อไม่ได้ใช้ของบริษัทอื่นเลยใช่ไหม
ในช่วงที่ใช้
ครับ
อืม
ทำแบบฟินดอมเลยครับ
อือฮึ
ขนาดไม่มีเวลาชอบ
จบเลยเดอะซันทีเดียว
เออ
เป็นยังไงล่ะครับ
อืม
เดอะซันตามลูกค้าตั้งแต่ทำวันแรกยันเก็บเลย
ตั้งแต่ ใช่
ครับ
ยันรับตังค์กันเลยแล้ว
ครับ
วันตัดยังมานั่งเฝ้ากันตัดเลย อย่าว่าอย่างงั้นงี้เลย
อ่าสวย
ไม่เป็นไรไปถึงยี่สิบวันก็ได้ตังค์แล้วเนี่ย
ใช
ใช่ใช่
่ใช่ใช่ใช่อืม
ใช่ โอ้โห นี่ดูสิดูรากใช้หมดเลย
อืม อืมตอนนี้โอ้โหโทรมนะโทรม
แต่ก่อนคือโทรม
โทรมด้วยเออโทรมด้วยแล้วก็ก็ฟื้นเนี่ยดูครับโอ้โหเนี่ยมีสภาพอย่างนี้กิ่งเก่าๆนะมันก็ฟื้นเริ่ม
อืม
นี่ว่าจะมีเอ้ยเลื่อยมาตัด
เก่า
สวนอย่างเงี้ยเยอะครับ
นะ
สวนที่อายุสิบห้าปียี่สิบ
ครับ
นะ
ปีขึ้นเนี่ย
ใช่มันจะโทรมแบบถอดกิ่งกิ่งแห้งกิ่งกลายเป็นกิ่งกิ่ง
เยอะ ใช้ยาเคมีเนี่ยบางทีมันมันไม่ได้ตอบโจทย์นะ
ครับ
อืมเพราะว่าสูตรยาเคมีมันตายตัวครับ แล้วแล้วโครงสร้างทางเคมีมันตายตัว
ครับ อืมเนี่ยครับเนี่ย
พืชเอาไปใช้แล้วก็จบ
ลองลองดูสวนข้างๆเปรียบเทียบกันครับเนี่ยอ่าอย่างเงี้ย
อืม
ปกติเขาได้ปีละล้านเนี่ย
อ่า อ่า
อ่าเนี่ยส่วนข้างๆ
แล้ว
อ่า อันนี้ตายเป็นตายไปหลายแปลงเนาะ
อ่าห่างกันนิดเดียว
เนี่ยเนี่ยเขาตัดเนี่ยเนี่ยเขาค่อนทิ้งเนี่ยปกติติดก็ผมมาตอนนี้ดกจะตายเนี่ย
ไอ้ยตายไปหลายต้นเนาะ อ่า อ่า อ่าเนี่ยดูได้เลยครับ
แล้วก็ไปอีกต้นนู้นอีกต้นนึงอ่ะก็ค่อนทิ้งไปเมื่อ
อืม มันเป็นก้านหมดนะ
เนี่ย
เป็นก้านไม่ฝาดนะสังเกตดูมันเป็นก้านแล้ว
อ่า เป็นเรือไม่กว่า
ทีนี้อ่าเลี้ยวฝาดหมดแล้วก็
ในตอนเนี้ยปกติเขาไม่เหลือใบเลย
ผลผลิตมันก็อ่าผลผลิตก็คือไม่ไม่ค่อยมีเนาะก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้ว่าจะมีแล้วแต่ว่าคือการทำอะเนาะอาจจะเออเปรียบเทียบดูครับผม
ให้ให้ดูคือเปรียบเทียบ คือจริงๆ ถ้าเคมีเนี่ยร้านค้าหรือบริษัทเนี่ยเขาตามงานนะ
ใช่
มันก็ยังดีครับ
ก็ดีใช่
เพราะว่า
อันนี้อันนี้แปลงข้าง
คนที่เขาใช้เนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้ทางเคมีอะไรกัน
ๆ นะคะที่ใช้เคมี
ใช่
หรอกเอาจริงๆนะครับ
ครับ
อา
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้เรียนมา
ใช่ อืม
นะ
ว่าจะตังยาได้น้อย
เคมีดีก็ดีก็เยอะ
ครับ
เคมีดีๆก็เยอะแต่ว่าพอเอามาใช้ผิดอ่ะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวใช้ผิด คือใช้ overdose ใช้ผิดช่วงใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
ใช้ผิด อา ใช่ คือว่าใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
นะครับ ใช่ครับต้นไม้ใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ
ใช่เนี่ยมัน ชีวิตเปลี่ยนเลยเพราะว่าดูว่าเป็นการ
เออ
ก็คือของพี่เฟือก็คือสไตล์เนี้ยคล้ายๆกันคล้ายๆกันที่ว่าที่มันเนี่ยก็คล้ายๆใช่
อันเนี้ยเขามี มีทั้งปุ๋ยเร่งรากปุ๋ยอะไรเนี่ยเขายังเอาไม่อยู่เลยเนี่ย
ใช่เนี่ยตายไปหลายต้นแล้ว
เขาเขาตัด
อืม
รวมยี่สิบต้นนะ
เขาตัดตัดลูกปุ๊บก็เอาไปซื้อปุ๋ยอะไรเร่งรากเขามา
อ๋อ อันนั้นมัน
อืม
ซื้อไอ้
รีบร้อนไปหน่อย
โทโทไมซิลราดโคน
ครับ
อ๋อต้นไม้ยังไม่ฟื้นเลย
อืม
เอายาฆ่าเชื้อไปราด
อ่า
ครับอืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าต้นยังโทรมอยู่เราให้เวลาเขาหน่อย
เออโทโทไมซิลอะไรก็เกินรู้เขา
ครับ
ไปทำราดแดงคืดคาดหมด
ตายไปหลายต้นเนาะ
อืม
ตายหลายต้นเนี่ยต้นเนี้ยปกติเขาดกจะตายเนี่ย
ตายหลายต้นอะไร ที่ผม
ต้นนี้ต้นนู้นน่ะเนี่ยเขาเพิ่งโค่นไปเนี่ย
ขับผ่านเนี่ยพูดง่ายร่วมยี่สิบต้นนะมั้งอ่าเกือบยี่สิบต้นนะเสียดายครับเสียดาย
อืม
อันนี้ไม่มี
หมอนทองเขาเนี่ยต้นเนี้ย
เสียดาย
เสียดายโอ้โหดูต้น
อันนี้ข้าง
คือ
ต้น
สวน
คือถ้ามาเจอเราอะต้องขออย่างหนึ่งเลยลูกค้าอย่าหัวแข็ง
ครับ
นะครับเอาจริงๆนะพี่คิด
ไม่เขา
อืมถ่ายหน้าผมไว้เขาได้รู้ว่าใครพูดอืม
เขาเขาถามเขา
ลูก
เอาว่าไงนะคะ
ถามเขาถามปีที่แล้วว่าเขา
ลูกค้าอย่าหัวแข็งครับ
ครับ
ถามว่าผมหมดไปเท่าไหร่
คือเข้าใจว่าคนทำเกษตร
อ่าอ่า
เขาถามว่าหมดไปเท่าไหร่ผมบอกว่าหมดไป
เนี่ย ความรู้เยอะ นะครับประสบการณ์เยอะแต่ว่า
เอ่อ
เวลามีปัญหาแล้วแก้ไม่ได้อย่าหัวแข็งนะ
ประมาณสองหมื่นแต่หนทางไม่ถึงสองหมื่นปีแล้วหมดไปแค่หมื่นแปด
มาคุยกันเลยดีกว่าครับมามาเพราะว่าเรา
แปดใช่ไหม
เขาหมดปีสองแสน
ตั้งใจทำให้นะครับ เราตั้งใจทำให้
เขา
ธุรกิจคุณดีอ่ะอ่า
เออ
อืม ปีที่แล้วเขาถาม
แล้วปีปีแล้วเขางงเลย
เดี๋ยว
ว่า
เขางงเลย
เดี๋ยวฟังอีกทีอีกทีฟังอีกทีอีกที
อ่า
เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอะไรครับ
ชัดๆอีกทีอีกที
เอ่อปีที่แล้วอ่ะ
อ่า
พี่เมียก็ถามว่าปีที่แล้วว่ามึงหมดไปเท่าไหร่
ครับ ครับ
อ่าผมบอกหมดประมาณสองหมื่น
อ่าครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วไม่ถึงสองหมื่นหมดไปแค่หมื่นแปด
เอาจริงนะ หมื่นแปดเออประมาณ
อ่า
อืม
นั้นประมาณหมื่นแปดอืม
หมื่นแปดผมใช้หมดหมื่นแปดปีที่แล้วอ่ะ
อ่า ครับ
อืมปีน
เขาเขางงเลยเขาของเขาปีที่แล้วเขาหมดไปสองแสนน่ะน่ะ
อืม
ค่ายาปุ๋ยเขาอ่ะ
คือเรามาเข้ามาแก้
อ่า
ช่วงปลายพอดี
ปัญหา
ช่วงปลายอ่า
ช่วงที่ดอกกำลังออกแล้วไม่มีใบ
ดอก อ่ากำลังร่วง
อ่า
อ่ากำลังร่วง
อืม กำลังร่วง
กำลังผลิดอก
ถ้าทำถ้า
ผลิดอก
อ่า
ทำทั้งปีก็จะมากหน่อยครับ
ผลิดอกอ่า
ยังไงก็มากอยู่แล้วหลักแสน
อ่าแต่ยังไงก็ไม่
ผลิดอกแล้ว
ขึ้น
ยังไงก็ไม่เท่าเขาอ่ะ
นั่น
ไม่เท่าเคมี
ไม่เท่ายังไม่เท่า
มาก
อ่าเพราะ
ทำแบบออร์แกนิกเนี่ยต้นไม้สุขภาพดีกว่านะครับ
ใช่ อ่า
ต้นทุนถูกกว่าเคมี
อ่าเนี่ย
ถูกกว่าไม่ใช่ถูกกว่าหลักร้อยนะพี่โจ้ถูกกว่าหลักหมื่นอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็อย่างสวนพี่อ้วนนะนะสวนพี่อ้วนที่น้ำเป็นเนี่ยคุณไงก็ใช้เต็มรูปแบบเลยเต็มระบบเลยเพราะฟื้นต้น
ครับ ครับผม
ก็อยู่ราวๆแสนกว่า
อ่าครับ
อ่าแสนต้นๆประมาณนั้นนะ
ถ้าเป็นเคมีก็สามแสนนะสามแสน
อ่ามันฟื้นนะหมายถึงฟื้นต้นนะฟื้นทั้งฟื้นทั้งแปลงเลยไล่แบบฟื้น
อืม อืม
คือแบบจัดเต็มอ่ะอืมเพื่อเพราะมันโทรมโทรมหนักมาก
ครับ
ไม่คิดว่าจะเอาผลผลิตได้ก็ไล่จนฟื้น
อืม อืม
เนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะแตกต่างกับสวนเนี่ยอ่า
อืม
อืมฟื้นมาแล้วที่มันก็ให้ผลผลิตอ่า
ไม่หรอก ประทับใจตรงที่ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ไม่ค่อยได้ฉีดยา
ไม่ฉีด
อืม
แต่ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด
แต่เราให้ เราให้ทางดินใช่ไหมครับ
ใช่ทางดินครับผมให้เบสซอย
อ่า
อืม
อ่า คือเปลี่ยนจากการฉีดนะ เพราะว่าพี่
โอเค
พี่เผือกกับแฟนเนี่ยไม่ได้มีเวลาฉีดทุกต้น
อ่า เวลาฉีดใช่ผมว่าเน้นให้
ก็ใส่รถทางดินนะครับ
ใส่ทั้งดินเลยยังไงให้ใส่ทั้งดิน
ซึ่งซึ่งมันจะกินช้ากว่า
ครับ
อ่าครับผมแต่ว่า
อ่า ก็ดี
ผลลัพธ์ของการอ่าที่โอ้ขอบคุณมากเลยที่ตามเรามานะครับ
มีอะไรเปล่าที่วางยาไปตรงเนี้ยหมา
ครับ
อืมก็ยังได้เยอะขนาดนี้เลย
มันไปคุยคุยอยู่
ครับใช่
ตรงลูกทุเรียนอะ
อืม
หนึ่งก็ยังได้ประคองความสมบูรณ์ของต้น
อ่ะเฮียเฮียชื่ออะไรนะ
อ่า
อ๋อประสงค์
บอกให้
เฮียประสงค์เนาะ
เฮียประสงค์นี่บอก
อ่าครับ
อ่า
แล้วแต่แถวนี้ก็รู้จักกับเฮียหอย
เฮียหอยเนี่ยอ่า
เฮียหอยอ่ะ
มามาแถวนี้
ครับ
รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้วอ่าในเขตพงสวัยในเขตนี้อ่าย่านนี้รู้จักอยู่แล้ว
อ่า อ่า
รู้จักเฮียหอยอยู่แล้วนะครับ
อ่าไอ้หอยเจ๊พือเออพี่ประสงค์เจ๊พืออืม
อะไรอย่างนี้
ก็เนี่ยบางทีที่ทำอยู่เก็บมังคุดอยู่
ครับ
อ่ามีคนก็เดินมามาถามก็มาเที่ยว เพราะว่าลูกเขาปักไอ้มุดไว้ไงก็นั่นก็ทำเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าก็
ครับ อ่า สแกนมีสแกนบาร์โค้ดมีอะไรก็มีพูดง่าย
อ่าปีที่แล้วก็ อ่า
อ๋อ
หมายถึงว่าสามารถมาถึงสวน
ผมมี QR code มี QR code มีใบ
QR code มาถึงสวนได้
GP ผม
ครับใช่
GP ผมได้มาสามปีแล้ว
เดี๋ยว
ครับ
เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวผมผมกะอย่างนี้เหมือนกันว่ารอมันเปิดโควิดอ่ะ
ครับ ครับ
ผมว่าจะไปญี่ปุ่นแล้วจะไปทำตลาดญี่ปุ่นเลย เดี๋ยว จะเอาทุเรียนเราเนี่ยไปทำอะไร
เอาของเราเนี่ยนะ
เอากลุ่มของเดอะซันเนี่ยแหละไปทำตลาดญี่ปุ่น
กลุ่มของเราใช่ไหม
แต่ว่าอันนั้นจะขอขอแจ๊ส
ใช่ใช่ดีมาก ครับ
มาตรฐานออร์แกนิกญี่ปุ่น
อืม
ดีไม่ดีได้ซื้อกันลูกเราเป็นพันอ่ะเออ
โอ้แต่ทำได้ดีมากนะครับถ้าทำได้ถือว่าดีดี
เพราะยังไงเราก็ขายที่ญี่ปุ่นได้กำไรครับ
ครับ อืม
ในเมื่อขายได้กำไรเราก็ให้กำไรคนของเราเยอะๆเลย
ครับ
อืม
ดีมากเลยถ้าทำอย่างนั้นได้ถือว่าดีมากอืม
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นความฝันอยู่เพราะยังติดโควิดกันอยู่
เป็นไงบ้าง
ไปไหนไม่ได้
แม่โควิดมันทำหลายอย่างนะ มันทำแหม
อืมเนาะ
มาก็
ทำลายหลายอย่าง
เนี่ย ทุเรียนโหของเดอะซันเนี่ยสวยทั้งนั้นเลย
ไว้จะดีแล้วมา
ครับ
รอบสามนี่อีกโอ้โหโควิด
อืมครับ
รอบนี้น่าจะหนักด้วยนะมันมองว่าหนักอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่
อืม
รอบนี้เล่นดาราเยอะ
ครับ
อ่าจริงใช่
อืม
นี่นะครับ ก็คือสวนของพี่หอยกับพี่เผือกนะครับ
ครับอืม
นี่คือบรรยากาศนะครับ แล้วก็ให้ดูสภาพความเป็นจริงนะครับ ว่าใช้ยาแล้วต้น
อืม
ฟังจากปากของเจ้าของสวนเองนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็
ครับ ครับ
ดูคือทุกคนนะครับ มีวิจารณญาณในการดูอยู่แล้วนะครับทุกคนรู้
ครับ ครับ
รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่แหละครับ ก็ให้ถ่ายเก็บเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับ
เออเพราะว่าเปรียบเทียบกันได้ มันผิดกันเลยอ่ะเออ
ครับ ใช่ใช่ใช่อืม
อืมครับผม
เออ เพราะว่าถ้าว่าไปดูมุมไกลอ่ะของผมใบยังเขียว
อาใช่
อืมอืม
อ่าใบเต็ม แต่ว่าไปดู
ครับ
สวนอื่นนี่เริ่มเหลืองแล้วครับเขียว
มุมมุมฟาร์มอ่าของเขา
อา
ต้องอ่อนกันหมดแล้ว
ของเขาเริ่มปิดใบไม่ฟาดแล้วมั้ง
ครับครับ
ครับผมนี่แหละนี่แหละ
เพราะว่าเขาเอาไอ้เพียพวกเพี้ยไฟลายแดงมาอยู่กัน
ครับอืม
อืม
อืมก็ใบ
นี่เราอยู่หมดเลย
อ่า
เออ แล้วความสมบูรณ์ของใบจะแตกต่างกันเนาะ
ใช่ใบมันแตกต่างกัน
แตกต่างเลย แตกต่างเลย ความสมบูรณ์แตกต่างกันเลยอืม
เพราะเนี่ยผมใช้มั่งไม่ใช้มั่ง
อืม
ครับ
ใบมันยังเริ่มขึ้นใหม่แล้วเนี่ยนะ
ครับไม่รู้ครับ อืม เนี่ยใช้มั่งไม่ใช้มั่งนะอยู่ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค
อืมเนี่ย
ไม่มีเวลาไม่รู้ใครเอาไปหมด
โอเคมาก อ่าเพราะว่าเรา เฮียก็ทำงานหลายอย่างไง เออ
ไม่มีเวลา ใครเอาไปหมดไม่รู้อาจไปดูต้นนู้นต้นนู้นไม่มีใบปีที่แล้ว
ได้ครับ อืมครับ
อืม นำเลยครับนำเลย
อืม
ต้นต้นเนี้ยไม่มีใบเลยเนี่ย
อ่าไหนต้นข้างหน้าเลยเนี่ยเหรอ
ต้นนี้ร่วงมาห้าลูกลมแรงอ่ะ
ใช่
ไหนครับอ๋อ
อืม
อ๋อ
เนี่ยอืม
เสียหายไปห้าลูก
เนี่ยต้นนี้ไม่มีใบเลย อืม
อันนี้เป็นบอนไซ
อ่าแบบเนี้ยโอเคนะเป็นบอนไซเลยอะมันเริ่มฟื้นขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ
แล้วก็อ่าเริ่มให้ผลผลิตเนี่ยยังมีมีลูกตั้งหลายลูกนะ เออเกือบเป็นสิบลูกนะ
ปีที่แล้วก็ได้สามสิบลูกพอดีนะต้น
เออใช่
อืมตอนนี้สามสิบลูก
ใช่
ปีที่แล้วสามสิบลูก
อืม
สามสิบลูกก็สบายแล้ว
อืม ครับ
เลยค่าปุ๋ยค่ายาหมดแล้ว
ใช่
ถ้าใช้ให้ถูกก็
ครับ
ดีเลย
อือฮึ
อ่ะในเขตในเขตนี้เขาเขาตำบลอะไรอีกทีนะครับ
ตำบลท่ากระพงครับ
อาบนท่ากระพง
ท่ากระพงเออท่ากระพง
ท่ากระพง
หมู่สองครับผมอำเภอ
หมู่สอง
สอง
แกลงจังหวัดระยองครับผม
ครับผมก็นี่แวะเข้ามา
ของพวง
ครับ
สวนพี่หอยเจ๊เผือกนะครับ
มณี แฟน
ครับ
มามาลองมาดูกัน
ครับ
ใครอยู่ใกล้ๆนะครับ
ครับ
นี่
โอ้โฮ
แล้วฝั่งนู้นข้ามไปแล้วว่าไปเที่ยวที่บ้านท่านหรือว่าไม่ไปแล้ว
อ๋อ จะจบแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะครับผมอา
อ่าครับเดี๋ยวคลิปเราทำคลิปกันโอเคเลยขอบคุณ
ครับผม ครับผม
พี่หอยครับผม
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้พวงมณี
กดเลย